ในโลกที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาวุธเข้มข้นยิ่งกว่ายุคใด ในประวัติศาสตร์ขีปนาวุธ SDF-55 ได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นหนึ่งในระบบยุทธศาสตร์ที่น่ากลัวที่สุด ในภูมิภาคด้วยพลังการทำลายล้างสูงสุดผสานกับระบบนำวิถีสุดล้ำ และพิสัยยิงที่ไกลกว่าขีปนาวุธรุ่นใดที่เคยมี sdf55 จึงไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทางทหารแต่เป็นเครื่องมือแห่งการป้องปราม ที่ทำให้โลกต้องหันมามองกำเนิดโครงการ sdf55 โครงการ sdf55 เริ่มต้นจากแผนยุทธศาสตร์ ระยะยาวของศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีอาวุธยุทธศาสตร์ Strategic Defense Force SDF ที่มุ่งเน้นการพัฒนาขีปนาวุธขนาดหนักที่มีประสิทธิภาพ ทั้งด้านพิสัยความแม่นยำ และพลังทำลาย โดยใช้เทคโนโลยีจากโครงการวิจัยระยะยาวของหลายหน่วยงานรวม ถึงการสนับสนุนด้านวัสดุศาสตร์ และปัญญาประดิษฐ์จากภาคอุตสาหกรรม เป้าหมายของ sdf55 คือการสร้างขีปนาวุธ ที่สามารถป้องปรามศัตรูในระดับภูมิภาค และสามารถตอบโต้การรุกรานได้อย่างทันทีภายใต้สถานการณ์คับขัน รูปลักษณ์และโครงสร้างที่ทรงพลัง sdf55 มีขนาดใหญ่กว่าขีปนาวุธทั่วไปอย่างชัดเจน ด้วยความยาวกว่า 14 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1.2 เมตร และน้ำหนักรวมกว่า 20 ตัน วัสดุที่ใช้ในโครงสร้างหลักเป็นโลหะผสมไทเทเนียม เซรามิก ที่สามารถทนความร้อนระดับสูงจากการทะลวงชั้นบรรยากาศได้อย่างสบาย ส่วนหัวของขีปนาวุธถูกออกแบบให้รองรับหัวรบขนาดใหญ่ และสามารถติดตั้งแบบโมดูลาร์ทั้งหัวรบระเบิดเดี่ยว Single High Yield หรือหัวรบแยกหลายลูกโมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตีในพื้นที่กว้างหรือหลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบขับเคลื่อนพิสัยไกลระดับทวีป หัวใจของ sdf55 คือระบบขับเคลื่อน 3 ขั้นตอน Tri-Stage Solid Fuel Booster ที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งสูตรใหม่ พัฒนาเฉพาะทำให้สามารถยิงได้ไกลถึง 5,500 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งทวีปเอเชีย และบางส่วนของยุโรปตะวันออกหากยิงจากภาคกลาง ความเร็วสูงสุดของ sdf55 อยู่ที่ระดับมก 12 หรือราว 14,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ยากต่อการสกัดด้วยระบบต่อต้านขีปนาวุธทั่วไป นอกจากนี้ยังมีระบบ Trajectory Switching ที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางระหว่างกลางอากาศเพื่อหลบเลี่ยงระบบเรดาร์และการสกัดได้อัตโนมัติ ระบบนำวิถีสุดแม่นยำด้วย AI ยุทธศาสตร์ sdf55 ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสาน GNSS INS และ Radar Active Radar Seeker ทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์วิเคราะห์ AI รุ่นล่าสุดที่ชื่อว่า FALCONEYEX ซึ่งสามารถประเมินตำแหน่งเป้าหมายวิเคราะห์ความเสี่ยง และตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางได้แบบเรียลไทม์ ระบบนี้ยังสามารถตรวจจับเป้าหมายเสมือน decoy และเลี่ยงเป้าหลอกได้อย่างแม่นยำลดโอกาสพลาดเป้าไปเกือบเป็นศูนย์ค่าความคลาดเคลื่อน เซตต่ำกว่า 5 เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำมากสำหรับขีปนาวุธระดับทวีป หัวรบทำลายล้างสูง พร้อมโจมตีทุกระดับ หัวรบของ SDF 55 รองรับการติดตั้งได้หลากหลายชนิดได้แก่ หัวรบแรงระเบิดสูง High EXPLOSIVE ทำลายเป้าหมายภาคพื้นขนาดใหญ่ หัวรบทะลุเกราะ Penetrator เจาะทำลายฐานทัพใต้ดิน หรือโรงเก็บอาวุธ หัวรบนิวเคลียร์จำลอง SIMNUCLEAR Payload สำหรับทดสอบยุทธศาสตร์ โดยไม่สร้างผลกระทบจริง MIL Multiple Independently Targetable Reentry Vehicles หัวรบแยกหลายลูกสามารถโจมตีหลายเป้าหมายในครั้งเดียว ด้วยพลังทำลายระดับรัศมี 2 กิโลเมตร ต่อหัวรบทำให้การยิง SDF 55 หนึ่งลูกเทียบเท่ากับการโจมตีทางอากาศทั้งฝูงในอดีต ระบบปล่อยและการใช้งานแบบเคลื่อนที่ SDF 55 ออกแบบให้สามารถยิงได้จากหลากหลายระบบเช่น แท่นยิงบนรถขนาดใหญ่ Transporter Erector Launcher ที่เคลื่อนที่ได้ทั่วประเทศ เรือพิฆาตทางยุทธศาสตร์ที่ติดตั้งแท่นยิงแนวดิ่ง VLS สำหรับปฏิบัติการในทะเล ฐานยิงใต้ดิน Hidden Missile Silo ที่สามารถซ่อนตัวจากการตรวจจับด้วยดาวเทียม การยิงจากระบบเคลื่อนที่ช่วยให้ SDF 55 ไม่ตกเป็นเป้าโจมตีล่วงหน้า เพิ่มโอกาสรอดและป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทดสอบและผลตอบรับระหว่างประเทศ ในการทดสอบยิงจริงเมื่อปลายปี 2040 SDF 55 ได้ถูกยิงจากแท่นเคลื่อนที่ในภาคเหนือไปยังเป้าหมายจำลองในทะเลอันดามันหัวรบเข้าถึงเป้าได้ภายในเวลาเพียง 9 นาที และมีค่าคลาดเคลื่อนเพียง 3.4 เมตร สร้างความตื่นตะลึงให้กับทีมผู้สังเกตการณ์จากต่างประเทศ มีรายงานว่าหลายประเทศในภูมิภาคได้แสดงความกังวลในระดับหนึ่งขณะที่ชาติพันธมิตรได้แสดงความสนใจในการเรียนรู้เทคโนโลยี SDF 55 และอาจพัฒนาเวอร์ชั่นร่วมในอนาคต ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธ SDF 55 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อก่อสงครามแต่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงคราม ความสามารถในการโจมตีระยะไกล พร้อมความแม่นยำสูงช่วยให้ประเทศต้นทางสามารถแสดงพลังป้องปรามและรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างมีเสถียรภาพ SDF 55 จึงเป็นทั้งโล่และดาบในยุคใหม่ ที่เน้นความรวดเร็วการป้องกันเชิงรุก และอำนาจการต่อรองที่ไม่ต้องใช้กำลังคนมากแต่มีผลลัพธ์มหาศาล สรุปพลังเงียบที่โลกต้องจับตา SDF 55 คือตัวแทนของเทคโนโลยีอาวุธหนักยุคใหม่ ที่รวมทุกคุณสมบัติของขีปนาวุธ ในฝันไว้ ในหนึ่งเดียว ทั้งพลังทำลายสูงพิสัยไกลระบบนำวิถีอัจฉริยะและความยืดหยุ่น ในการใช้งาน SDF 55 ไม่ได้เป็นแค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่คือเครื่องมือแห่งยุทธศาสตร์ระดับชาติที่ส่งเสียงเตือนเบาๆแต่ชัดเจนว่าประเทศนี้พร้อม ถ้าจำเป็นต้องป้องกันตัว